สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เจ้าสาวสานฝันงานแต่ง ตั้งสแตนดี้หนุ่มวง BTS ถ่ายรูปประกบครบ เจ็ด คน เมื่อไม่นานมานี้มีการเผยคลิป TikTok งานแต่งงานของคู่บ่าวสาวในประเทศมาเลเซีย ที่ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เมื่อเจ้าสาวได้นำสแตนดี้หนุ่มหล่อ เจ็ด คน อย่างสมาชิกวง BTS วงเคป๊อปชื่อดังของประเทศเกาหลี ขึ้นมาถ่ายรูปรวมในงานแต่งตัวเอง เพราะเจ้าสาวเป็นอาร์มี่แฟนตัวยงของวง BTS นั่นเองทั้งนี้เจ้าสาวเอนาอิซาติจามรีอายุ ยี่สิบห้า ปี ยังได้บอกถึงความในใจว่าการเชิญศิลปินที่ชื่นชอบมาในงานแต่ง ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่เพราะเธอชอบวงนี้มากๆ และหวังว่างานแต่งครั้งนี้จะเป็นที่จดจำของเธอ จึงได้สั่งทำสแตนดี้สมาชิกวง BTS อย่างจิน ชูก้า เจโฮป อาร์ เอ็ม วี และจองกุก โดยเธอกล่าวว่าในวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉันฉันขอให้ลูกพี่ลูกน้องนำป้ายคัทเอาท์ขึ้นเวทีและถ่ายรูป คนในครอบครัวของฉันหลายคนก็เป็นแฟนคลับของ BTS เช่นกัน พวกเขาให้การสนับสนุนและพร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างมาก เมื่อฉันบอกอยากจะนำรูปไอดอลไปงานแต่งงาน นอกจากนี้จามรียังได้บอกอย่างตื่นเต้นว่า สามีของเธอไม่อารมณ์เสีย แต่สนับสนุนแนวคิดนี้อย่างเต็มที่โดยบนเวทีแต่งงานวันนั้น เจ้าบ่าวมีความสุขมากที่ได้ยืนอยู่กับไอดอลของภรรยา แม้จะถ่ายวิดีโอร่วมกับแขกรับเชิญ เจ้าบ่าวมูฮัมหมัดชูแปดนิ้ว พร้อมเป็นคนที่แปดของเจ้าสาว เมื่อวิดีโอถูกโพสต์ลงโซเชียล ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย มีทั้งด้านดีที่ชื่นชมที่เจ้าบ่าวเอาใจเจ้าสาว และด้านลบว่าเจ้าสาวทำเกินจริง และเผลอเปลี่ยนเจ้าบ่าวให้เป็นตัวละครในเครื่องแต่งกายในงานแต่งงานของเธอเองแต่เจ้าสาวได้ออกมาพูดถึงประเด็นเชิงลบที่ชาวเน็ตได้ต่อว่าเธอว่าเธอไม่สนใจ และเธอเชื่อว่าทุกคนมีความคิดเห็นของตัวเอง โดยเธอกล่าวว่าฉันโชคดีที่มีสามีที่เข้าใจและสนับสนุนความสนใจของฉัน ฉันไม่คิดว่ามันจะผิดที่จะสนใจไอดอลตราบใดที่ยังมีข้อจำกัด คำแนะนำของฉันคือทำต่อ ทำตามความสนใจของคุณต่อไป และทำในสิ่งที่คุณรู้สึกชอบ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ขอบคุณครับ